เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม tong5 Survival กับเกมที่มีชื่อว่า H1Z1 ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Battle Royale นะฮะ ผมจะมาสอนทุกท่าน ถึงวิธีการดูแผนที่นะครับ เราจะรู้ได้ไงอะว่าเราอยู่ตรงไหน ยิ่งบางคนเล่นกับเพื่อนเนี่ยยิ่งต้องสำคัญเลยนะสำคัญเลยการดูแผนที่เนี่ย การเล่นเป็นทีมนะฮะ อ๋อ แก๊สจะถูกปล่อยออกอีก 3 นาที โอเคฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ safe zone นะครับ ผมอยู่ในตำแหน่ง E4 นะฮะ ดูจากแผนที่นะครับ E4 ยังอยู่ในพื้นที่สีเขียวนะ ผมน่าจะอยู่บริเวณเนี้ยฮะ ประมาณนี้เลย E4 เพราะผมอยู่บนภูเขา ซึ่งทางนั้นก็คือเมืองนะฮะ เป็นเมืองที่มีชื่อว่า มองไม่เห็นนะฮะ ตัวเล็กมาก เราจะรู้ได้ไงอ่ะ ถ้าเป็นผู้เล่นท่านอื่น ซึ่งแบบเกิดคนละที่กับเพื่อนแต่อยากมานัดเจอกันนะฮะ เราจะรู้ได้ยังไง ให้ดูตำแหน่งขวาล่างหน้าจอนะครับ มันจะบอกตัวเกมมันจะบอกเราเลยว่าเราอยู่ตำแหน่งไหน เราก็มาเปิดดูในแผนที่ สมมติว่าผู้เล่นอยู่ในตำแหน่ง G9 G9 เรียงมา G เปิดปั๊บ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 มาอยู่ตรงนี้ G9 แล้วจะอยู่ตรงนี้ แล้วผู้เล่นน่ะ ผู้เล่นจะรู้ได้ไงว่าวิ่งไปทางไหน จะรู้ได้ไงวิ่งไปทางไหนเราจะรอด เพราะว่า safe zone อยู่นี่ใช่ปะล่ะ เราอยู่ G9 ใช่ไหมเราจะต้องวิ่งขึ้นทางตะวันตกเฉียงเหนือ มาแบบนี้เลยตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ G9 ปุ๊บจะวิ่งวิ่งปุ๊บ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 มาอยู่ตรงนี้ ถ้าเข้าเขตพื้นที่สีเขียวได้เนี่ยคือรอด ถ้าเข้าทันนะ ถ้าเข้าไม่ทันก็จะโดนแก๊สพิษตาย ซึ่งเลเวลแรกของแก๊สพิษจะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อุ้ยผมเห็นรถว่า เอาว่า เอาเปล่า ไฟเปล่า ไกลอยู่ ช่างปล่อยเขาไป ก็คือว่า เราต้องวิ่งออกตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าทิศไหนคือทิศไหน สังเกตง่ายๆครับ ขวาบนหน้าจอจะบอกผู้เล่นอยู่แล้วว่าคือทิศไหน อย่างทิศเหนือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า north ก็คือตัว N นะฮะ จดไว้เลยฮะ จดไว้เลยความรู้ N คือเหนือ north นะครับ ส่วน west west คือตะวันตก ทางด้านซ้ายมือเราเนี่ยคือตะวันตก เนี่ยเรียกเลยฮะ เหนือ เหนือก็คือ north คือบนนี้เหนือ ตะวันตกก็คือ west ใต้ก็คือ south นะฮะ ใต้ตรงนี้ ตะวันออกก็คือ east นะฮะ เราจะรู้ได้ยังไง ก็ดูตัวอักษรด้านบนขวาหน้าจอนะครับ อย่างที่ผมหันไปตอนนี้คือเหนือ เนี่ย N ธรรมดาเนี่ยคือเหนือ แล้วถ้า NW อ่ะ ก็คือตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วถ้า west อ่ะ ก็คือตะวันตกนะฮะ เรียงกันไปเลยฮะ ทิศทางผู้เล่นน่าจะเข้าใจกันมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าคือแบบเรียนลูกเสือ ซ้ายขวาหน้าหลังทิศ จะรู้ทิศ อันนี้คือ โอ้เอาอีกแล้วรถอีกคันนึงอะเอาคงไม่ขึ้นมาหากูละมั้ง ไปเถอะ กูเงียบๆอยู่บนยอดเขาปลอดภัยแล้ว อันนี้ จะช่วยให้เพื่อนๆ สามารถ เล่นได้อย่างแบบเดินได้ถูกทางนะครับ เพราะว่าในโหมด Battle Royale เนี่ยเขาจะมีเวลาจำกัดเราจะมาเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเดินกรีกลายแบบทำเล่นไปก็เดี๋ยวโดนคนยิงตาย คนยิงตายมันก็สำคัญอยู่แล้วฮะ แล้วก็มาโดนแก๊สพิษตายเนี่ย ซึ่งมันน่าอายไง คือเราแบบเรายังไม่ได้โชว์ฝีมือการยิงเทพๆแต่มาโดนแก๊สพิษตายอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวเนี้ยจะช่วยได้สำคัญมากๆเลย เพราะฉะนั้นผู้เล่นก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนใครมีรายละเอียดอะไรทริคความรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถเม้นได้ที่ด้านล่างเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมtong5 survival ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะฮะถ้าชอบอยากดูคลิปต่อไปรบกวนกด Subscribe เบาๆนะฮะรับรองว่าผมจะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเกมแนวเอาตัวรอดมาให้เพื่อนๆทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ